สิ่งแรกที่ตื่นมาแล้วทำก็คือ ลงสมัครสอบ เอ็น แอล นะจ๊ะ โอ้ it's coming เป็นกำลังใจให้อีก สี่ เดือนหลังจากนี้ด้วยเด้อ หมูทอด
แต่ว่าคนไข้อ่ะไม่รู้ว่าได้ยาอะไรมาแบบนี้นะคะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเป็น triple blind ก็คือจะทั้งสองคนนี้ไม่รู้บวกกับผู้
ตุลาคมเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเดือนเมษาก็คือมีการประกาศเคอร์ฟิวก็คือห้ามออกจากนอกบ้านตอนกลางคืนแล้วก็
Mama took me to the candy shop, the one off the corner on Mission and Hop, the one that gives you systemic rustic vibe.
ง่วงจังเลย
เสื้อแดงในภาพนี้คือแพทย์ชนบท และแพทย์สาขาอื่นๆทั่วประเทศ ทั้งในมหาวิทยาลัย แบบไม่มีเงื่อนไข ประเทศไทยประสบความสำเร็จ สามารถเจรจาให้การเปิดตลาด
Skyscraper high, of candy to buy. Chocolate bars and gummy bears, all colors alike.
네. 나 일찍 좀 퇴근한다. 중요한 연락 오면은 전화.
Statistics นะครับ สถิติเชิงพรรณนานี่ก็จะเป็นการบรรยายแล้วก็การสรุปลักษณะของข้อมูลนะฮะอย่างเช่นว่าเราบอกว่าไปสำรวจในประชากรมาแล้วบอกว่าประชากรในชุมชนนี้มีน้ำหนักเป็นเท่านั้นเท่านี้มาห้าสิบคนนะฮะก็ปรากฏว่าได้ส่วนสูงเฉลี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนสูงของตัวอย่างใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้
Name brands at the top, shining oh so bright. But mama said,
เรียนอยู่ดีดีก็เผลอกดอัปเดตซะงั้น จะได้เรียนอีกทีกี่โมงวะเนี่ย
don't judge by the color of the wrapping. It matters what's inside.
แปรนี้เป็นเราจะบอกว่าเป็นตัวแปรชนิดไหนครับ
เอา
ตื่นมาเรียนตั้งแต่เช้าเลยจ้า
แป๊บนึงนะครับ
เอาเลขสองขีดขีดหนึ่งแล้วกันนะฮะใช้
ครับผม
อ่าครับข้อสามเนาะถ้าต้องการสำรวจภาวะโลหิตจางของไทรอยด์
So give it a try. She said, not just the ones they tell you to buy. Choose ones that taste so good and makes you wanna cry. So give it a try.
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นสาวหวานค่ะวันนี้ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างถามไปถามมาอยากตอบไหม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เป็นลูกคนเดียวค่ะ อะไรเนี่ย อะไรคะเนี่ย อยากได้น้องเป็นเจมส์จิบ้าง
ไม่เหลืออะไรแล้ว มาตอนหมดพอดี
Try. And mama was right.